ต้นเดือนอยู่อย่างราชาปลายเดือนมายิ่งยาจกอดนอนทำงานแทบตายแต่รายได้หายไปไหนหมดน่าตลกฝันว่าจะรวย อยากใช้ชีวิตสวยๆแต่ดันมาแทงหวยสุดท้ายโดนกินจนคอตกมันต้องวางแผนเพราะว่าผมไม่อยากแก่ก่อนรวยมันต้องวางแผนเพราะว่าผมเองอยากรวยก่อนแก่มันต้องวางแผนเพราะว่าผมไม่อยากแก่ก่อนรวยไอ้เรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้มันต้องวางแผนมาเรามาเก็บออมเงินทองวันนี้ชีวิตดีดีเราจะสบายแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการเงินทองต้องวางแผนนะคะ วันนี้เรามากันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ แต่จะมาคุยกับใครขออุบไว้ก่อนนะคะ อยากตั้งคำถามกับคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ ว่าเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่ช่วงนี้รู้สึกเบื่อเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเบื่อกับชีวิต เบื่อกับการทำงาน เบื่อกับการเรียน หรือแม้แต่เบื่อกับเรื่องของสังคมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการเบื่อนั้นเราสามารถที่จะ boost up ตัวเองขึ้นมาได้นะคะ ด้วยการสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไปดูกันว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยเราสร้างแรงบันดาลใจได้บ้างค่ะ
ไม่ว่าจะเริ่มต้นปีใหม่กลางปีหรือว่าปลายปีมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆบทจะเบื่องานขึ้นมา หรือเหนื่อยหน่ายกับชีวิตเรื่องเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ หลายคนเนี่ยพยายามเปลี่ยนแปลงการทำงาน เปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตแต่ว่าก็มาตกม้าตาย เพราะท้ายที่สุดก็ไม่มีพลังมากพอที่จะทำให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ เพราะว่าระหว่างทางจะไปถึงเป้าหมายนั้น ก็เกิดอาการท้อหรือหมดไฟไปซะก่อน ดังนั้นค่ะเพื่อให้มีพลังในการก้าวไปให้ถึงเป้าหมาย มนุษย์เงินเดือนอย่างเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองกับ 5 วิธีสร้างแรงกระตุ้นในการทำงาน ซึ่งเป็นข้อมูลดีๆนะคะจากมัมมี่พีเดียค่ะ ข้อแรกก็คือต้องสร้างอารมณ์ก่อนนะคะ ว่ากันว่าเหตุผลกับอารมณ์เป็นเรื่องที่ขัดกันเสมอ ดังนั้นเราต้องทำให้มันคู่กัน ด้วยการสร้างอารมณ์เชิงบวกให้ตัวเองก่อน อย่างเช่น ตั้งเป้าว่าปีนี้เนี่ยจะมองโลกในแง่ดี แล้วก็เดินหน้าทำตามเป้าหมายในอารมณ์นั้นให้ได้ 2 สร้างปณิธานส่วนตัว ข้อนี้จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีปณิธานหรือว่าสิ่งที่ย้ำเตือนความตั้งใจไว้เสมอ อย่างเช่น ฉันสวย ฉันเก่ง ฉันทำได้ทุกอย่าง ฉันเดินหน้าสู้แล้วจะไม่ถอย ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันมีค่าและคู่ควรกับทุกอย่างที่ฉันจะได้รับ 3. สร้างบทบาทสมมติเลี่ยงไม่ได้นะคะที่บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกท้อเหนื่อยหรือว่ารู้สึกกำลังจะล้มเหลว แต่อยากให้ลองแกล้งทำแกล้งรู้สึกว่าเรากำลังจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว ซึ่งนั่นนะคะก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้เราตื่นตัวและสู้ได้อีกครั้ง 4. สร้างเสียงหัวเราะค่ะ ถ้างานไม่เป็นไปในทิศทางที่หวังหรือว่ามีอุปสรรคมาขวางตรงหน้านะคะ อย่าให้เอาการมองโลกในแง่ดีและอารมณ์ขันเข้ามาช่วยค่ะ ลองหามุกตลกตลกของสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า แล้วหัวเราะออกมาบ้างหรือว่ายิ้มนิดๆก็ยังดีนะคะ เสียงหัวเราะเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้เรามีพลังต่อ 5 ก็คือรื้อฟื้นทุกความเข้มแข็งและความสำเร็จ เชื่อเถอะค่ะว่าเราทุกคนเนี่ยมีความเข้มแข็งในตัวเอง และต้องเคยประสบความสำเร็จกับงานบางอย่างมาแล้วไม่มากก็น้อย ดังนั้นทันทีที่รู้สึกหมดกำลังใจ แรงเฉื่อยเริ่มมากนะคะจนรู้สึกท้อก็อยากให้ลองมองกลับไปที่ความสำเร็จที่เคยผ่านมา แล้วคุณก็จะพบความเข้มแข็งที่ทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยเคยทำได้แล้ว ครั้งนี้ก็ต้องทำได้อีกสินะซึ่งนั่นจะทำให้เราเนี่ยสามารถรวมข้อ 1 ถึงข้อ 4 ข้างต้นกลับมาได้อีกครั้ง และมีพลังทำงานอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไปค่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจนะคะ ถ้าเราตั้งใจดีมีเป้าหมาย และบอกสิ่งนั้นกับตัวเองอยู่ทุกวัน เชื่อเถอะว่าเราจะมีแรงบันดาลใจ มีแรงกระตุ้น ให้ทำงานได้ถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ
เห็นความสำคัญของแรงบันดาลใจไปแล้วนะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่เขาถือว่าเป็นต้นแบบแรงบันดาลใจให้กับคนไทยหลาย ๆ คนที่กล้าออกจาก comfort zone นะคะ ซึ่งเขาเองดูเหมือนว่าจะเป็นที่รู้จักในแง่ของนักการตลาด แต่จริง ๆ แล้วนะคะเขามีพื้นฐานมาจากนักการเงินตลอดครึ่งชีวิตของเขา นั่นก็คือคุณธนาเธียรอัจฉริยะค่ะ
คำว่าสำเร็จของคนหลาย ๆ คนอาจจะหมายถึงการมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคง ใหญ่โต มีเงินเดือนหลักแสน ต้องทำงานยุ่งตลอดเวลา แต่สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ คุณธนาเธียรอัจฉริยะ ความสำเร็จของเขาก็คือความกล้า กล้าที่จะเดินออกจากสิ่งที่คุ้นเคย มั่นคงโดยการพาตัวเองไปเผชิญกับความท้าทายใหม่ที่ไม่คุ้นเคย เพื่อให้โอกาสกับชีวิตได้พบเจอประสบการณ์ใหม่ๆ ที่สำคัญเรายังได้รู้จักมุมมองทางการวางแผนชีวิตที่น่าสนใจของเขาอีกด้วยล่ะค่ะ
นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็ก ๆ ที่น่าสนใจของคุณธนาเธียรอัจฉริยะนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาเจาะลึกกันนะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับผู้ชายคนนี้เชื่อเหลือเกินนะคะว่าคุณผู้ชมจะรู้จักกับเขามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้นะคะ คุณธนารับหน้าที่ของผู้บริหารนะคะรวมถึงเป็นที่ปรึกษาอยู่ถึง 9 บริษัทด้วยกัน และแม้ว่าเขานะคะจะทำงานในสาย marketing แต่ครึ่งหนึ่งของชีวิตก็เป็นนักการเงินที่เคยเจ็บจากการเจ๊งหุ้นมาแล้วด้วยสักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
ไอเรื่องเงินเงินทองทองอย่างนี้มันต้องวางแผน มาเรามาเก็บออมเงินทองวันนี้ ชีวิตดีดีเราจะสบายแน่